สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เปียกก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นเพื่อนๆนะครับสายลุยสายกระบะสายออฟโรดครับมาทางนี้ครับเพื่อนๆนะครับสวยๆเงาๆดำๆนะครับผมเป็นเจ้า Black Edition Navara นะครับ Black Edition เกียร์ออโต้ครับราคาอยู่ที่ 934,000 บาทครับแล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นครับวันนี้ 59,000 บาทครับเพื่อนๆรับไปแบบนี้เลยครับเพื่อนๆมาชมกันใกล้ๆครับผมในโปร 59,000 นี้นะครับเพื่อนๆได้อะไรไปบ้างครับผมนะครับสีดำๆอย่างนี้ครับผมด้านหน้าก็จะเป็นลายสติกเกอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ได้ไปครับเพิ่มเติมนะครับปกติแล้วโลโก้จะไม่ใช่แบบนี้นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ปรับเปลี่ยนให้ครับเป็นโลโก้ Black Edition นะครับเป็นโลโก้ Pro 4X นั่นเองนะครับที่ใส่ให้นะครับเบิกใหม่เมื่อเช้านี่เองครับใหม่ๆร้อนๆครับ ตัวนี้สดๆใหม่ๆเลยนะครับ
Wow.
ไฟหน้า Cross LED นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือติดตั้งไฟตัดหมอกให้ครับเพื่อนๆนะครับไฟตัดหมอก LED แบบนี้ครับ ด้านข้างครับที่ใส่มาให้ครับ Black Edition ต้อง เป็นซุ้มล้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับซุ้มล้ออย่างนี้แล้วก็มาพร้อมยาง all terrain นะครับ18 นิ้วครับผมหน้าใหญ่ๆแบบนี้ลายดอกไม้สวยๆอย่างนี้ยาง AT ครับจัดสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ ถ้าเป็น Black Edition นะครับใส่แบบนี้สวยมากครับเพื่อนๆนะครับที่ได้ไปเพิ่มเติมครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นคิ้วกันสาดนะครับใส่ให้เลยครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ4ชิ้นนะครับ4ด้านเลยครับผมนะครับ ด้านบนครับก็ยังไม่พอครับใส่ราว rack หลังคาให้นะครับในโปร 59,000 นะครับได้จัดเต็มแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับบันไดข้างติดตั้งมาให้ตั้งแต่ตัวรถแล้วนะครับแล้วก็ลายสติกเกอร์ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะครับใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกจุดครับผมเป็น roll bar หลังนะครับ ใหญ่แบบนี้ครับเพื่อน ใหญ่แบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยในโปร 59,000 นะครับผม นะครับสวยงามมากครับ ก็ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็น ฝาท้ายนะครับกันรอยนะครับผมกันรอยด้านบนนะครับตรงฝาท้ายนะครับที่ใส่ให้เพิ่มเติมนะครับ Black Edition ก็มีกล้องมองหลังให้นะครับมีพร้อมระบบ MOD Mode นะครับเตือนวัตถุรอบคันแล้วก็กุญแจด้านหลังล็อก ป้องกันเด็กมาเล่นฝากระโปรงท้ายนะครับผมนะครับแล้วก็ โลโก้ครับปรับเปลี่ยนให้ครับผม นะครับ ปรับเปลี่ยนให้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเปียกพาไปดูด้านในกันครับ ครับในส่วนของด้านในนะครับเพื่อนๆนะครับก็ในโปร 59,000 นะครับ เปียกก็ติดตั้งไฟสองเท้าไว้ด้วยครับไฟสองเท้าเนี่ยเพื่อนๆเลือกสีได้นะครับแจ้งเปียกได้เลยครับผม นะครับ Black Edition นะฮะ ก็ยังมีเบาะหนังให้ด้วยครับ 59,000 นะครับเบาะหนังสวยๆไปเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ ก็สามารถเลือกแบบได้นะครับเปียกก็มีแบบให้เลือกครับผม สวยๆครับเพื่อนๆนะครับ
ครับเพื่อนๆในโปรโมชั่น 59,000 นะครับที่เพื่อนๆได้ไปนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเป็น Black Edition Gear Auto นะครับราคา 934,000 บาทครับใช้เงินออกรถ 59,000 บาทครับผมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจนะครับในแคมเปญ 59,000 ของ Black Edition คันนี้นะครับก็สามารถสายตรงเข้ามาคุยเข้ามาทักทายกับเปียกได้ครับหรือเข้ามาคอมเมนต์นะครับหรือใต้เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารในนิสสันน่าใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับผม โอเคครับวันนี้เปียกไปก่อนครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ